3, 2, 1, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่ช่าง Cha Korat นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาเปลี่ยนอันนี้นะ หลอดไฟหรี่นะครับ หลอดไฟท้ายหลอดไฟเบรกนะครับ ก็แล้วแต่จะเปลี่ยนอะไรแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ถอดจุดเดียวเดี๋ยวให้ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับจัดการให้ใช้ไขควงแฉก กับไขควงแบนตัวเล็กนะครับ ถ่ายเลย แกปล่อย2ตัวนะครับ งัดยังไงไม่ให้มันหักเนาะก็เดี๋ยวนะ วิธีงัดง่ายๆนะครับ แต่ถ้าไม่รู้นี่ก็เอาจนแตกเลยนะ แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ อุ้ย
โอ้
ไอ้ตัวนี้มันง่ายจังวะ อ๋อมันยังไม่ลงล็อก
ใช่
ไหนเอาวิธีเหลี่ยมวิธีงัดให้ดูหน่อย เผื่อมันแน่นน่ะบางคนเจอมันแน่นไง อ๋อมันยังไม่ลง
ไม่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเบอร์12น็อตตัวผู้
วิธีงัดช่างเหลี่ยมจัดเลย ไอ้ควงแบนนะ
ให้เขาเอาไปรุ่นคนเช็คที่รุ่นมีอยู่ งั้นจะลงแป๊บนึงที่ทำงานลูกค้าก่อนอยากจะไปซื้อยางอีก
นะงัดนะ แบบนี้นะ
เนี่ย
เนี่ยแล้วก็มองเขี้ยวด้านล่างนะครับนี่
เห็นนะ
เอามือด้านหนึ่งกดนี้ใช่ไหมเหลี่ยม
เนี่ยมันจะมีตรงนี้เห็นไหมตรงมุมเนี่ยเห็นไหม
ลองมันหักเลย จบเลย พอมันขึ้นแล้วก็ถอยหลังใช่ไหมดันถอย
ใช่
โอเคนะครับ แล้วก็ดึงฝั่งนู้นทำเหมือนกันฝั่งนู้นนะครับนี่ครับ ให้เรามือกดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งใช้ไขควงนะครับ ไปงัดเขี้ยวตัวนี้นะครับ
มันจะงัดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันจะงัดอยู่ประมาณนี้เห็นไหม
โอเคง่ายๆง่ายๆ
งัดตัวนี้แล้วก็ดึงออก
โอเคง่ายๆเลยคลิปนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ทำการหมุนนะครับ หมุนออกให้หมุนทวนนะ หมุนทวนเข็มนะครับ
แต่ที่จะเป็นหลอด
หลอดเล็ก
หลอดไฟหรี่
หลอดไฟไหม้อะเนาะ
ใช่
เหมือนกันแล้วก็หมุนใส่เลย
เวลาใส่ก็ใส่เข้าไป
ง่ายๆหมุนกลับ
แล้วก็หมุนใส่เข้าไปหมุนกลับคืน
โอเคจบเลยคลิปนี้
แค่นี้เสร็จแล้ว
ง่ายๆ โอเคนะครับวิธีเปลี่ยน
เปลี่ยน
หลอด
หลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟท้าย
ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรก หมดเลยโอเคนะครับ อยากเปลี่ยนหลอดอะไรก็แล้วแต่ของทุกท่านแล้วกันนะครับแต่วิธีถอดก็ประมาณนี้ใส่เลยทั้งอย่างจบ
สองอย่าง ใช่ ครับ แล้วก็อย่างเงี้ยใส่เข้าไปปึ๊บ แค่นี้
ง่ายๆว่ะ
ครับผมแล้วก็น็อต
ขันไขควง
เหมือนเดิมนี่ เอาใส่ แค่นี้เสร็จ
โอเค ปรับไฟสูงต่ำเลยไปหน้าด้วยทั้งเหลี่ยม
เอาอันเดียวเลย
คลิปเดียวจบเลยคลิปนี้ มีเพื่อนๆถามมาไงของมันหมุนข้างเดียวนะ
หมุนฝั่งเดียว
โอเครู้เรื่อง
หมุนฝั่งเดียวเลย
ให้เราไปมองข้างซ้ายมือ
ดูฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือแล้วก้ม
รถแบบนี้นะครับ
ก้มอย่างนี้นะ แล้วมันจะมีตัวนี้เห็นไหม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 เป็นฟันปลาอยู่ในนั้นน่ะ
เขียนนะ โอ้ โอเคนะครับ
เนี่ยแล้วเอาไขควงแฉกนะ
ใส่ควง หมุนเลย
สตาร์ทเลยสตาร์ทลงสตาร์ทดู สตาร์ทให้ลูกค้าดู
มาเลยครับ
ดูตรงนี้นะ
ดูความสูงของไฟนะ
อันนี้ปรับ
อันนี้หมุนตัวเนี่ย หมุนเข้าหาตัวรถเนาะ
อันนี้หมุนตาม
ขึ้นได้ไหม
ลงเลย
ลงใช่ไหม
ตรงนี้
อ๋อ ก็ลองปรับดูแล้วกัน
แล้ว ขึ้นนะตามขึ้นเราวนลง
ลงนะครับ ก็ลองปรับดูดีกว่าเนาะ
ใช่
ให้เราไปมองไอ้ส่องเข้ากำแพง
บางคนเราบอกว่า โดนไฟ ขับไปแล้วไอ้คนที่ขับสวนทางมาน่ะตบไฟใส่
ปรับนะ
โดนเขาด่ามาหลายรอบแล้ว
เดี๋ยว เขาจะเตะปากเอา เพราะว่าถามฮอนด้าทำมามาตรฐานอยู่แต่ว่าน้ำหนักตัว
ใช่
คนซ้อน
บางคนไปโหลด ใส่โช้คหลังเตี้ยแล้วก็น้ำหนัก
ใช่ มันมีหลายเหตุผล
แค่นี้
โอเคใครอยากดูรถ
ก็เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
โอเค ซ้ายมือแหละพูดง่ายๆ
ใช่ซ้ายมือ มีฟันปลาตั้งไว้ให้อยู่เนี่ยฐานเข้าฐานออกได้หมดปรับเอาแล้วก็ดูฐานเข้ากำแพง
ลองดู
ครับผม
ก็คือตามน้ำหนักตัวแหละปรับหาเองดีกว่า
ใช่ ใช่
เพราะว่าบอกกี่รอบกี่รอบมันจะไม่ได้ไงเพราะว่าน้ำหนักตัวคนเราไม่เท่ากัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณช่างเดียบเชียงรายด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับผม